สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาตัดอ้อยให้กับลูกสาวนะคะ <laughs> วันนี้ลูกๆก็ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะคะ ว่าจะไปเอาหญ้าฝนก็ตกนะคะ เมื่อคืนก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ ให้รันได้มาตัดอ้อยให้กับลูกๆนะคะ นี่นะคะ ก็ตัดได้ไป ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแม่ๆขาก็พอได้อิ่มในวันนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นอ้อยนะที่ พี่น้องในหมู่บ้านนะคะ ให้มาตัดนะคะ ก็จะไปหาต้นกล้วยด้วยนะคะ <laughs> ก็ เพื่อลูกสาวนะคะ คุณพ่อก็ไปทำงานแต่เช้านะคะ ก็ไม่มีเวลานะคะหาอาหารให้ลูกนะคะ ตอนแรกก็วางแผนกันไว้นะคะ ว่าจะไปเอาหญ้านะคะหญ้า เนเปียนะคะ พอดีฝนตกนะคะ ฝนตก ก็เลย ไม่ได้ไปนะคะ แต่ เพื่อลูกสาวนะคะรันมี่สู้เสมอนะคะ ก็ ดีใจนะคะแม่ๆขาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ อย่างน้อยนะคะ ลูกๆต้องมีอาหารทานค่ะแม่ๆขาไม่หวั่นนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ เพื่อลูกสาวน้องนาตยาพี่วาสนามีอาหารทานนะคะ ก็เป็นตัวแทนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อไม่อยู่แม่ก็ต้องดูแลนะคะ เป็นหน้าที่ของคุณแม่นะคะ เพราะว่า ในเมื่อก่อนเวลาคุณพ่อไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะเป็นคุณแม่ที่คอยดูแลลูกๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ไปหาอาหารให้ลูกๆตลอดนะคะ วันนี้ก็ได้อ้อยกรอบๆค่ะแม่ๆค่ะอ้อยกรอบๆนะคะ นี่นะคะ <laughs> ก็ตัดได้ประมาณนึงแล้วนะคะแม่ๆค่ะตัดได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้สองสาวทานนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดต้นกล้วยด้วยนะคะ ก็มาทำคลิปนะคะ YouTube ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ เดี๋ยวรันขออนุญาตตัดอ้อยต่อนะคะ เดี๋ยวไปเอาต้นกล้วยด้วยค่ะแม่ๆจ๋าเพื่อลูกสาวจะได้มีอาหารทานนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะสับปะรดก็ยังไม่ได้มาส่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ คนส่งสับปะรดก็ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะเข้าไปในแปลงสับปะรดค่ะแม่ๆค่ะ เพราะว่า กลัวติดตัวกลัวติดลมนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ตั้งใจว่าจะไปเอาหญ้านะคะหญ้าเนเปียที่ซื้อไว้นะคะ ก็กลัวติดลม <laughs> ก็ไปไม่ได้ค่ะแม่ๆค่ะเพราะว่าฝนเนาะช่วงนี้เข้าฤดูฝนนะคะ คุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรันขออนุญาตตัดอ้อยให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวพาแม่ๆไปตัดต้นกล้วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หลังจากที่ ตัดอ้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ๆค่ะนะคะ ก็ได้ต้นกล้วยด้วยนะคะ มาตัดต้นกล้วยให้ลูกๆนะคะ ได้ทานในวันนี้นะคะ เรียกว่าได้เปลี่ยนอาหารด้วยค่ะแม่ๆค่ะ ได้เปลี่ยนอาหารด้วยนะคะ ก็ เป็นกล้วยนะคะที่ พี่น้องในหมู่บ้านให้เหมือนกันนะคะแม่ๆค่ะ ก็เรียกว่าอาหารการกินนะคะ ถ้าเราขยันหานะน้องก็ได้พอได้ทานนะคะแม่ๆค่ะนี่นะคะเป็นกล้วยนะคะ ก็มีแต่ต้นสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยว รันก็จะ ตัดไปให้ลูกๆได้ทานนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> ก็ ต้นใหญ่พอสมควรค่ะ <laughs> ต้นใหญ่พอสมควรนะคะ ดูแต่ละต้นค่ะแม่ๆค่ะ ก็อิ่มอีกหนึ่งวันนะคะแม่ๆจ๋าอิ่มอีกหนึ่งวันของลูกๆนะคะ ก็ได้สลับสับเปลี่ยนอาหารไปนะคะ นอกเหนือจากเป็นหญ้าแล้วนะคะ ก็ได้มีกล้วยมีอ้อยนะคะ ให้ลูกได้ทานด้วยนะคะเขาก็จะได้ไม่เบื่ออาหารนะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะโอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูสองสาวทานกันที่บ้านนะคะแม่ๆค่ะ หลานก็ขออนุญาตนะคะ แบกต้นกล้วยก่อนนะคะ <laughs> แบกต้นใหญ่ไม่ได้นะคะ ก็เลยเอาเป็นท่อนเล็ก ๆ นะคะ นี่นะคะ ค่ะ อาหารก็มาส่งลูกๆถึงที่แล้วนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนอาหารให้กับน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่ๆค่ะโอ้โหแม่ควานกลับมาถึงลูกๆดีใจกันใหญ่เลยนะคะ <laughs> ก็ต้องค่ะกราบประทานอภัยนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆรับชมนะคะ ก็เข้าไปติดตามชมไลฟ์สดได้นะคะ พอดี แม่ควานก็ไลฟ์สดนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ก็ เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ลูกๆนะคะ เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนรสชาตินะคะ ให้ลูกได้กินนะคะ ก็เห็นเขาได้กินอิ่มนะคะ เห็นเขามีอาหารในการกินนะคะ เราก็มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ ก็เรียกแค่ว่าไม่ใช่อุปสรรคค่ะคำว่าเหนื่อยไม่มีค่ะแม่ๆค่ะ มีแต่ว่าเราจะมีอะไรให้ลูกได้ทานในวันนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะอร่อยกันใหญ่เลยค่ะอร่อยกันใหญ่เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากติดตามไลฟ์สดนะคะ ด้วยนะคะ อะไรล่ะลูกพอแล้ว <laughs> ต้องขยับต้นกล้วยออกค่ะแม่ๆค่ะ มีเยอะเล่นเยอะนะคะโอ้จะเอาแบบนั้นเลยเหรอลูก โอ้เดี๋ยวก็ติดไส้นะ เดี๋ยวแม่ตัดให้นะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ